ตอนนี้เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ เลิกทำเหมือนว่าเรายังรักกันสักทีเหอะ
นั่นมันก็เรื่องของแกดิ แกจะเกลียดฉันยังไงมันก็เรื่องของแก แต่แกอย่ามาบอกให้ฉันเลิกรักแก เพราะว่านี่มันคือหัวใจของฉัน มันคือความรักของฉัน
นี่เธอกำลังจะบอกว่าเธอรับได้ที่เห็นฉันไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถ้าคนนั้นไม่ใช่คู่หมั้นของเพื่อนแก ไม่ใช่คนที่กำลังจะแต่งงานกับเพื่อนแก ทำไมอะเวทำไมต้องเป็นคุณพลอยด้วย ทำไมต้องเป็นคนที่กำลังจะแต่งงานกับตะวัน
ก็แล้วยังไงอ่ะนี้ นี่มันโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าเราอยากได้อะไร เราก็ต้องแย่งมันมา